ล่าสุดเปิดผลโพลดูความนิยมพรรคก้าวไกลมาแรงเพิ่มขึ้น ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐร่วงลงมาก เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลได้เสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่อง ถ้าวันนี้เลือกตั้ง พรรคใดจะชนะ โดยสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ตัวอย่าง ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม ปี หกสาม โดยเมื่อถามถึงความเชื่อมั่นของประชาชน ภายหลังจากที่พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยคนที่จะให้ดูแลผลงานด้านเศรษฐกิจพบว่าส่วนใหญ่หรือ หกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าแย่ลงกว่าทีมเดิม ในขณะที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าดีกว่าทีมเดิม โดยเมื่อสอบถามถึงการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆของประเทศและประชาชนพบว่าส่วนใหญ่หรือ ห้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนในขณะที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่สนับสนุน เมื่อถามถึงสสของพรรคการเมืองที่เคยเลือกในการเลือกตั้งครั้งก่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคเพื่อไทย ส่วน สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคพลังประชารัฐ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคอนาคตใหม่ ขณะที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคประชาธิปัตย์ ส่วน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคภูมิใจไทย และอีก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคชาติไทยพัฒนา แต่เมื่อถามถึงสสของพรรคการเมืองที่จะเลือก ถ้าวันนี้เลือกตั้ง พบว่า สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเลือกพรรคก้าวไกล เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากพรรคอนาคตใหม่ชื่อเดิม รองลงมาก็คือ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคเพื่อไทย ลดลงเล็กน้อย ในขณะที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคประชาธิปัตย์ และ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระบุพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งทั้งสองพรรคได้รับความนิยมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยได้ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามประชาชนจำนวนมาก หรือ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระบุอื่นๆ เช่น ต้องการเลือกพรรคการเมืองที่ทำการเมืองใหม่ และบางส่วนจะเลือกพรรคการเมืองอื่นๆตามลำดับ ผอ.ซุปเปอร์โพลกล่าวว่า ผลโพลชี้ให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดๆ กลับกลายเป็นผลดีที่ทำให้สามารถเลือกใช้บริการพรรคการเมืองต่างๆได้ โดยจะใช้บริการพรรคการเมืองแบบเก่าที่กำลังจะไปไม่รอด ห หรือพรรคการเมืองที่เป็นการเมืองใหม่ที่ประชาชนกำลังอยากลองถึงแม้ยังไม่เคยทำงาน แต่พูดเก่ง มีลีลาโดนใจ ถ้าถึงเวลานั้นนายกรัฐมนตรียังเป็นที่นิยมอยู่ คงต้องเปลี่ยนการใช้บริการพรรคการเมืองที่เป็นฐานวิถีชีวิตการเมืองใหม่หรือ New Normal ที่ไม่วุ่นวาย ไม่แย่งตำแหน่ง ไม่ทรยศ ไม่เสร็จนาฆ่าโคถึก แต่ตั้งใจทำงานจริง ตอบโจทย์ตรงเป้าหมายความต้องการของประชาชนได้แท้จริง ที่ไม่ใช่พรรคการเมืองกลุ่มเดิมนี้แล้ว และตอนนั้นสามปอจะเหลือใครบ้างน่าติดตาม เดิมพันสูงชาญวิทย์ หวังธนาธร ชนะเลือกตั้งท้องถิ่น เบิกทาง พลิกโฉมประเทศจากเบื้องล่าง เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม นายชาญวิทย์ เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก สนับสนุนนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้า ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศโดยระบุว่า ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ชนะชนะ Local Government in Thailand ลงท้องถิ่นอยู่กับประชาชนดีแล้วครับ ผลักดันให้การบริหารส่วนภูมิภาค เป็นประชาธิปไตยสากล คนเท่ากันก็อาจจะช่วยให้ส่วนกลางชาวกรุงส่วนภูมิภาคเจริญ มีอารยะขึ้นมาได้บ้าง เราเสียเวลาหมกมุ่นกับส่วนกลางส่วนภูมิภาคมา แปดสิบแปด ปีแล้ว เปลี่ยนโลกของคนไทยจากเบื้องล่างน่าจะดีกว่าครับ ขณะเดียวกันนายชาญวิทย์ เกษตรศิริ ได้แชร์ข้อความจากเพจเฟซบุ๊ก ขยะมรสุม หรือ Monsoon Garbage Thailand โพสต์เรื่องนายธนาธรเดินเก็บขยะชายหาดป่าตอง จังหวัดภูเก็ต โดยมีเนื้อหาดังนี้ ธนาธรมาทำไม เดินเก็บขยะหาดป่าตอง ข้ามคลองไปหาดแม่ขัน ไปดูจุดที่ปูเสฉวนปะปนกับขยะ คุยเรื่องพรบของกรมทะเล คุยเรื่องปูเสฉวนปูลม หอยมือเสือ ปะการังเรื่องน้ำเสียเรื่องขยะ ตามที่ต่างๆ คุยเรื่องพี่น้องทุกท่าน ที่เดินเก็บตามที่ต่างๆ คุยเรื่องควรบริจาคเปลือกหอย คุยทุกเรื่อง เผื่อว่าจะมีเรื่องใดเข้าไปถึงกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมได้บ้าง ขอบพระคุณทุกคน ขอบคุณพี่เอกหรือธนาธรที่ลงมาเดินกับเรา ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องของผม ทีมโรมทุกท่าน คณะก้าวหน้าพี่ๆพรรคก้าวไกล โค้ชแซม ก็อดซิลล่าสีเขียว บังไหว แทสฮีโร่ป่าตอง เบวอชป่าตอง ขอบพระคุณกระสอบข้าวที่นำมาใช้เก็บขยะ และทุกท่านที่มา ผมเดินไปกับทุกท่าน ใครอยากมารับฟังผมเอาหมด ถ้าคิดว่าผมอิงการเมือง ผมตอบว่าใช่ครับ ถ้าใครเชิญท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชามาเดินกับผมได้ ผมก็จะเดินไปคุยไปแบบเดียวกัน ถ้าประโยชน์ตกต่อพื้นแผ่นดินนี้ได้ผมทำหมด ธนาธรเข้าสภาอีกแล้ว นั่งกมธ.แปรญัตติร่างพรบงบ หกสี่ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่สภาผู้แทนราษฎร ผ่านวาระแรกรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการตั้งกรรมาธิการพิจารณาแปรญัตติ จำนวน เจ็ดสิบสอง รายนั้นปรากฏว่า พรรคก้าวไกลได้มีการเสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้า อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งถูกตัดสินยุบพรรค และตัดสิทธิทางการเมืองเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการพิจารณาแปรญัตติ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสัดส่วนของพรรค ทางด้านนายธนาธรกล่าวยืนยันว่าการเข้าเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ตนจะทำงานให้เต็มที่ให้สมกับที่ได้รับการแต่งตั้งจากสภา เพื่อไปตรวจสอบการใช้งบของฝ่ายบริหาร และเสนอแนะการใช้งบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ตนจึงขอเป็นตัวแทนประชาชนเพื่อตรวจสอบการทำงานและเสนอแนะให้ใช้งบให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อถามว่ามีกระแสโจมตี เพราะก่อนหน้านี้เคยลาออกจากการเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า บริบทปีที่แล้วตนถูกตัดสินยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมือง จึงยอมลาออกจากกรรมาธิการในบริบททางการเมืองตอนนั้น แต่แม้เราถูกตัดสิทธิทางการเมือง แต่ไม่ได้หมายถึงความเป็นพลเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปด้วย ดังนั้นการเป็นกรรมาธิการในครั้งนี้ก็เป็นสิทธิ์ไม่มีกฎหมายห้าม เมื่อถามว่าในขณะนี้เห็นถึงปัญหาของร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไร นายธนาธรปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าว ส่วนการเคลื่อนไหวของนายธนาธรได้กล่าวเปิดสัมมนาเตรียมนำทัพลุยศึกเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศตอนหนึ่งว่า ความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้คือเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งแรก หลังจากไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นมาแล้วอย่างน้อย หก ปี นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะเสนอคนใหม่ รูปแบบการทำงานใหม่เข้าสู่การทำงานแบบท้องถิ่น อีกทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นในครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้กับเผด็จการที่ได้มีการยึดอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและได้ดึงอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นมาอยู่ส่วนกลางจำนวนมาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงถูกลิดรอนบทบาทและอำนาจถ้าไม่มีการลุกขึ้นสู้ก็ไม่มีทางที่จะนำการปกครองส่วนท้องถิ่นกลับคืนสู่ประชาชนได้เลย ทั้งนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้จะเป็นการส่งผู้สมัครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่ภายใต้ชื่อคณะก้าวหน้า ชื่อเดียว สี่พัน กว่าแห่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น สภาเดือดประยุทธ์ก้าวไกลซัดกันนัวบอกให้ระวังตัว ลุกประท้วงประธานวุ่น เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลุกชี้แจงประเด็นต่างๆโดยทิ้งท้ายว่า หลายคนพูดเก่งผมยอมรับ แต่อย่ามากล่าวหาว่าผมใช้กฎหมายกับผู้เห็นต่าง กฎหมายอยู่เฉยๆผมก็นั่งอยู่เฉยๆ ใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ผมสั่งเขาได้หรือถ้าสั่งได้คงไม่เป็นแบบนี้ แต่ผมไม่ได้สั่ง ระวังตัวบ้างก็แล้วกัน กฎหมายมีผลบังคับใช้กับทุกคนแม้กระทั่งผมก็ยอมรับกฎหมาย วันก่อนเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยกลับไปย้อนดู ความต้องการของประชาชนไม่มีวันสิ้นสุดผมเข้าใจ แต่อย่าลืมว่าความต้องการของท่านมีอะไร ได้รับการตอบสนองไปแล้วบ้าง พูดอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องหาวิธีไม่ใช่การท้าทาย ต่อมานางอมรัตน์ โชควินิตกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจึงลุกขึ้นประท้วงว่าที่นายกบอกว่าให้ระวังตัวนั้นจะต้องระวังตัวเรื่องอะไรบ้าง เพราะดิฉันจะได้เตรียมตัว ทำให้นายกลุกขึ้นตอบโต้ทันควันว่าจะพูดอย่างไม่เข้าใจแบบนี้ไม่ได้ ที่ตนบอกให้ระวังตัวคือระวังตัวในเรื่องของ ข้อกฎหมายที่อาจจะทำผิดได้ตนก็ระวังของตน ท่านก็ต้องระวังของท่าน ความหมายของตนคือแค่นี้ ไม่ได้ไปขู่อะไรท่านเข้าใจไหม ถ้าท่านไม่ได้ทำผิดจะกลัวอะไร เมื่อนายกพูดจบก็เดินออกไปจากที่นั่งทันที ด้านนางอมรัตน์ตอบสวนว่าหากมีคนข้างบ้านมาพูดกับดิฉันว่าให้ระวังตัวเอาไว้ ดิฉันก็ตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่ ทำให้นายสุประชัยโพสุ รองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเบรกว่ามันจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ ทำให้นางอมรัตน์สวนกลับว่า อ๋อดิฉันเข้าใจผิดใช่ไหมคะ งั้นท่านนายกก็ระวังตัวไว้ด้วยก็แล้วกัน นายสุประชัยจึงตอบโต้ว่า อ๋องั้นก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างบอกให้ระวังตัวก็ถือว่าจบแล้วนะ ขณะที่นายณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงประธานที่ประชุมว่าขอให้ประธานควบคุมการประชุมให้เป็นไปได้ด้วยดี นายกพูดพาดพิงและหันมาทางพวกตนหลายครั้ง พวกผมก็คนธรรมดาโดนขู่มากๆก็อาจจะตกใจ ขอให้ประธานควบคุมการพูดของนายกด้วย ทำให้นายสุประชัยชี้แจงว่าผมฟังอยู่ นายกพูดถึงให้ระมัดระวัง ใครก็ตามที่ทำผิดกฎหมาย ผมไม่ได้ปกป้องนายก แต่ไม่อยากให้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน จากนั้นนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลลุกขึ้นเตือนสมาชิกว่าวันนี้อภิปรายเป็นวันที่สามแล้ว อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่อยากให้ผิดใจกัน ขณะนี้เวลาในส่วนของครม.และพรรคร่วมรัฐบาลเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที หากที่นายกได้อภิปรายไปแล้วด้วย ขณะที่ฝ่ายค้านเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาที ยังไม่ได้หักที่มีการประท้วง ต่อมานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลุกขึ้นประท้วงการทำหน้าที่ของประธานที่ประชุมว่าประธานปล่อยให้นายกจิ้มไมค์แล้วพูดเลย เราจะประชุมกันแบบนี้หรือ ต่อไปนี้ใครก็ตามอยากพูดอะไรก็กดไมค์แล้วพูดเลยแบบนี้ โดยที่ประธานไม่ตำหนิ กติกาแบบใด พวกเราต้องเคารพ แต่อยู่ๆนายกกลับกดจิ้มไมค์และพูดถือว่าไม่เคารพกติกา ไม่เคารพข้อบังคับสภา ทั้งที่ประธานมีหน้าที่จัดการประชุมให้เกิดความเรียบร้อย ควรจะเรียกนายกมาตำหนิว่าทำแบบนั้นไม่ได้ นี่คือหน้าที่ของประธาน นายศุภชัยจึงชี้แจงว่าความจริงตนติงนายกไปแล้ว ถ้าตั้งใจฟังตอนที่นายกพูดสวนขึ้นมา ตนก็ติงไปแล้วแต่ตอนนั้นนางอมรัตน์ยังอภิปรายต่อตนจึงปล่อยให้เขาอภิปราย ซึ่งความเป็นจริงตนพยายามยืดหยุ่นกับทุกฝ่าย ขอบคุณนายรังสิมันต์และตนจะทำหน้าที่ให้เข้มแข็งกว่านี้ และถ้าตนเข้มแข็งก็อย่าโวยวาย จากนั้นก็เข้าสู่การอภิปรายต่อ